บันประเสริฐสง่า มีสมญาว่าบ้านแดงพิทยาสรร สมญาใหม่ที่บุญรักรู้จักกัน จิตผูกพันในพี่น้องเธอท้องไทย เด่นตระหง่านเป็นสายทานห้วยยางมัน เหลืองแดงมันผูกจิตพักรักศักดิ์ศรี จะรักชาติศาสตร์กษัตริย์สร้างความดี สามัคคีมีใจมุ่งพาดวงธรรม สร้างสถาบันให้น้ำกระเดื่องเรื่องลือไกล
อ่าปรบมือไปด้วยนะคะ
ขอให้ทุกท่านที่มาร่วมงานในวันนี้นะคะ มีความสุขความเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไปค่ะ สถาบันประเสริฐสง่า มีสมญาว่าบ้านแดงพิทยาสรร สมญาใหม่พี่บุญรักรู้จักกัน จิตผูกพันในพี่น้องเธอท้องไทยแดงมันผูกจิตพักรักศักดิ์ศรี จะรักชาติศาสตร์กษัตริย์สร้างความดี สามัคคีมีใจมุ่งพาดวงธรรม รักเกียรติมีวินัยใฝ่ความรู้ จะเชิดชูพี่บุญรักให้เชิดชัน มาพวกเราเหลืองแดงร่วมใจกัน สร้างสถาบันให้น้ำกระเดื่องเรื่องลือไกล
สุดยอดมากค่ะ พิบูลรักพิทยาจงเจริญเย้
เปรียบเลยครูไว้ว่าเป็นเรือจ้าง
รักนะคะ วันนี้จะมาต่อยอดผ้าป่า เห็นไหมขนาดเรายังไม่ประกาศยอดเลยนะคะ แต่ว่าเป็นศิษย์เก่านะคะที่มาต่อยอดไปนั่งเลย
ตาวันกำผู้สาวฟังลำละมีแฟนละบ่มีสู่ละบ่อยากเจ้า ไปนำเจ้า คุณงานมันหาเงินอยากจะไปแบ่งที่ว่าเอาความเอางานหนักอันนี้สู้มาซ้อมงานหนักอันนี้สู้มาซ้อมที่หนึ่งกับเจ้าอันนี้สู้มาพอจะเลยใส่ซ้ำกัน จะเลยใส่ซ้ำกันได้แต่ได้นะมันไม่อยากอ่ะแก้ผัวไว้ผัวนอกใจแก้ผัวไว้ผัวนอกใจแต่แก้มันใจผัวไปหาเงินเขาจะเงินแก้มาเงินคือว่าเขาจะเงินแก้มาเงินคือว่ากันได้น้องลาจะขอน้องแต่งงานการน้องแก้มแพ้บ่สำคัญการน้องแก้มแพ้บ่สำคัญเพื่อไปเห็นงานที่ได้มีเงินใส่
มาดื่มให้แลมแกเหล้า ผมยาวสีขาวเข้าใจ คนเดียวแรงเฝ้ารักมีคอยนั่งและพักดีเอาใจ เป็นอาชีพที่ต้องใช้การโชว์ตั้งแต่โตโตยังหาดูกันไม่ได้ ว่ากันแต่ก็เช่าเวลสักใจข้าจะดูออกไปที่พัทยาพักพง
เมื่อเหลียวเห็นข้อความเงาเงา คือจะผู้สาว บอกกับ กับความงาม เจ้าทางบางคิดไป หายจะพร้อมคืนมาหา เฝ้าแต่เปิดบทเพลงมา เพราะหากว่าความรักความคนไทยคนโสด กลับมาได้ตลอดอายสิกอด สิบ่สยายจากคำว่าเขาทำให้เจ็บแบบ จำคำไอเด้อหากวันไหนเธอเสียใจ หากเขาทำให้ช้ำเมื่อใด กลับมาได้ไอ้ท่าเสมอมาไอ้ตัดมันแล้วระวังแผลเด้อ ว่าความ ของไอ้มีไว้เพื่อเธอ หากเจ็บให้กลับมาเจอ ไอ้ยังรอเธอเด้อ นะ ด้วยความคิดและก็มันช้าเอาไปอย่างน้ำมาคืนคุณเธอ จากคุณยิ่งช้าโอ้ยเจ็บกันเอาเป็นสายได้ละ ให้เรียกมันเพลงอะไร พอคนฟังแล้วเขาก็ไม่เข้าใจ ไม่รู้ว่ามันมาจากไหนและก็ไม่รู้ใครเอามันเข้ามา บางคนเขาก็เรียกเรเก้ บางคนเขาก็เรียกสกา กระโดดฉีกแข้งฉีกขาเขาเรียกสกาหรือว่าเรเก้ ยังทางยังดาว ใจไม่รู้มันมาจากไหนไม่รู้ว่าใครเอามันเข้ามาบางคนก็เรียกเรเก้บางคนก็เรียกสกาบางคนที่แท้จริงบางคนเรียกสกาพูดว่าเรเก้เฮ้ยเรียกเป็นอะไรบางคนไม่นะก็ไม่เอาใจไม่รู้มันมาจากไหนไม่รู้ว่าใครเอามันเข้ามาบางคนก็เรียกเรเก้บางคนก็เรียกสกาบางคนที่แท้จริงบางคนเรียกสกาพูดว่าเรเก้ ครับน้ำหนาไอ้ ขอสัญญา จะรักแก้วตาจนชีพมาลาให้ขับเส้นเดียวกันไง